บ มาอยู่กับช่องหนึ่งเมืองศรี Channel กันครับ ถ้าเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันได้ครับช่วงเย็นทันนี้มา มาพูดมาคุยกันได้ครับช่วงเย็นๆนะครับ บรรยากาศ ค่ำๆมืดๆนะช่วงนี้กันนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ผมก็อยู่ ในปั๊มน้ำมันครับค่ำๆหน่อยมืดๆหน่อยนะครับ บรรยากาศ ครึ้มๆฝนจะตกนะครับ มาพี่ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับผม ไม่ยิงครับไม่ยิงครับทักทายกันได้ครับเข้ามาแล้ว อ่า อยู่กันได้ครับช่องหนึ่งเมืองศรี Channel นะครับ ทักทายกันมาเลยใครๆเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะครับ ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน พูดคุย พูดคุยกันได้นะครับพูดคุยกันได้เนาะ ทักทายกันเข้ามาแล้วก็ทักทายกันได้นะครับผมอ่า สวัสดีครับ อ้าวอยู่ไหนกันเนาะก็ทักทายกันครับเข้ามาเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นหน้าฝนหน่อยนะครับผมหน้าฝนนะครับฝนก็ตกอยู่ทุกวันนะครับอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการกันนะครับกรุงเทพนะครับสมุทรปราการนะครับฝนตกวันนี้ก็ฝนตกเหมือนกันนะครับประมาณ สี่โมงเย็นนะครับฝนตกมากเลยฝนตกแรงมากเลยช่วงนี้ เพิ่งหยุดไปนะครับแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าครึ้มๆมาอีกแล้วปล่อยๆฝนก็จะตกลงปล่อยๆอีกนะครับ เข้ามาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับผม ฝนตก อยู่ทางไหนฝนตกบ้างครับก็ บอกกันได้นะครับผมทักทายพูดคุยกันได้อ่ะ ช่วงนี้ก็ หน้าฝนเนาะก็คิดถึงบ้านเกิด บ้านเกิดผมอยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขา ทำไร่ไถนาหรือยังเขาน่าจะไถนาแล้วนะช่วงนี้นะครับผม ผมไม่ได้ไปไถนาหลายปีแล้วนะครับ มีแต่คุณพ่อไถอยู่ครับตอนนี้ ก็อยู่ทำงานหางานทำอยู่กรุงเทพนะครับผม ช่วงนี้ผมก็หางานอยู่นะครับใครมีงานก็แนะนำผมได้นะครับงานร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับผมแนะนำผมได้นะ พูดคุยกับผมได้ครับผมไม่ยิงครับ พูดคุยได้เนาะ เดี๋ยวก็โอกาสหน้าก็มาคุยกันใหม่นะครับผมเดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ